ไม่ตกมาหลายวัน นี้ตกลงมา รู้สึกว่าฝนที่นี่จะเที่ยวดีกว่าทางในเมือง ในเมืองถามพระดูว่าไม่ค่อยตกเท่าไหร่ ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ก็ชักเหี่ยวแห้งนะ ทีนี้ฝนจะเที่ยว ดี มันก็ ไปเป็นที่ๆเหมือนกันนะ บางปีก็ ที่นี่แล้งบางทีบางปีก็ท่วมนะ บางปีฝนก็ทิ้งช่วงนะ ก็แล้วแต่ บางช่วงมัน ไปดูในแผนที่นี่ บางที่บางแห่งก็ เขาก็ไปถางป่าปลูกมันกันเยอะแถวนี้ เขาบางทีก็แทบไม่เหลือ ก็จะเป็นแถบๆอยู่ นี่ชาวบ้านไปจับจองทำไร่ทำสวน แต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆที่นะ ตำบลนี้เป็นตำบลที่ใหญ่มาก ไปแจกของต่างหมู่บ้านนี่ วันอาทิตย์นี่ขี่รถไปยี่สิบกิโลนะ ตรงโน้นปากทางทางเข้ามาหน้าเขื่อน มันห้วยเจียง หมู่ที่สาม แล้วก็ยังไกลกว่านั้นก็มี ติดต่อเขต อุตรดิตถ์ นั้นทุกอย่างมันให้เราได้ศึกษานะ ช่วงที่ผ่านมานี่ ได้ พูดคุยกับญาติโยมอยู่สองท่าน ได้ศึกษาชีวิตนะ คนหนึ่งนี่มาจากญี่ปุ่น เมื่อคืนมานอน พัก โดยที่นี่ มาสอบอภิธรรม ไม่กี่วันก็ต้องกลับแล้ว อันนี้ชีวิตก็ผ่านเรื่องราวผ่านความทุกข์มาเยอะแยะมากมายนะ แต่เป็นผู้หญิงที่น่าชื่นชมว่าเป็น คนที่มีความเพียรมาก โดยความทุกข์ที่เธอเจอเนี่ย วันดีคืนดีก็ทุกข์มาก ทุกข์แล้วก็ ปฏิบัติ ตั้งสัจจะกับตัวเอง นั่งสมาธิวันละห้าชั่วโมง อันนี้ไม่เกี่ยวกับเวลาทำงานนะ พอเรียนอภิธรรมนี่ก็ ปฏิบัติมา สามสี่ ปี มาเรียนอภิธรรมงานเยอะขึ้นก็ยังทำอยู่ นั่งวันละสามชั่วโมง จะดึกจะ อะไรไม่เกี่ยว ตื่นขึ้นเวลาไหนก็ ภาวนาเวลานั้น แล้วเขาสังเกตเห็นว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปเพราะการปฏิบัตินี่แหละ ผ่านความทุกข์ผ่านความเป็นความตายมามากมายนะ ชีวิตของคนเรามันเลือกไม่ได้ เป็นชีวิตที่ ผ่านทุกข์ผ่านร้อนผ่านอะไรมาเยอะแยะ นั้นความทุกข์มันสอนเรานะ ความทุกข์มันสอนเราบางคนไม่ต้องทุกข์มาก ก็เริ่มที่จะหาทางออก บางคนต้องทุกข์ปางตายหรือว่าทุกข์เจียนตาย ถึงจะ หาแล้วก็เห็นทางออก แต่ก็ยังไม่สาย ถ้า เริ่มลงมือประพฤติปฏิบัติเมื่อไรมันก็ได้ผลเมื่อนั้นน่ะ มันอยู่ที่ความพอดีของมันนะ คล้ายๆกับลายที่สองนะ ลายนี้ยิ่งแปลกนะเป็นชีวิตที่น่า น่าศึกษาแปลกเหมือนกัน นี่เป็นชาวต่างศาสนา เป็นชาวอิสลาม ที่มาประพฤติปฏิบัติด้วยนะ ย้อนไปตั้งแต่ขั้นคลาเป็นเด็กเนี่ย ก็เล่าให้ฟังว่า ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆบางทีไม่มีอะไรทำก็นั่งอยู่ในห้องคนเดียวปิดไฟ แล้วก็นั่งเงียบๆคิดอะไรไปเรื่อย คือมันยังไม่รู้วิธีการที่จะปฏิบัติ อยู่ในครอบครัว ของศาสนาอิสลามเนี่ยเขาก็มีการถือศีลอดนะ เวลาเดือนรอมฎอนเขา อดข้าวเดือนหนึ่ง ตั้งแต่ ตะวันขึ้นจนถึงตะวันตกนี่ ไม่ให้ข้าว หรือว่าสิ่งที่อยู่นอกร่างกายเข้าไปในร่างกาย ไม่กินน้ำกินข้าวเลย แต่ถ้าตะวันตกดินจนถึงตะวันขึ้นอรุณขึ้นนี่ ก็ทานข้าวได้ ซึ่งการอดข้าวอย่างนี้มีหลายๆศาสนามีทุกศาสนานะ ของคริสต์ก็มี ของฮินดูก็มี หรือกระทั่งของพุทธเราเองก็มีเหมือนกัน เวลาที่ ฝึกฝน อธิษฐาน ประพฤติธุดงค์อะไรต่างๆก็มีข้อปฏิบัติเราเนี่ย ก็คุยกันถึงเรื่องหลักเหตุหลักผลนี่แหละว่า ว่า ศาสนาพุทธนี่จุดเด่นก็คือ การลงมือทำด้วยตัวเอง ถ้าเป็นเหล่าอื่น ก็จะให้ขอว่างั้น สอนให้ขอ ซึ่งการขอนี่ ที่จริงทุกศาสดานะเขามีหลัก คำสอนที่ เหมาะสมกับบุคคลในท้องที่ ท้องถิ่นนั้นๆพวกเราลองคิดสภาพดูถึง คนที่เลี้ยงอูฐอยู่กลางทะเลทรายนะ หญ้าไม่มีสักต้นนะ ความแห้งแล้ง คือไปสอนคนเลี้ยงอูฐให้ มีความเชื่อความศรัทธา ไปสอนคนบ้านป่าเมืองเถื่อนบ้าน ถ้ำเมืองเขา ให้รู้จัก ที่ยึดเหนี่ยวของใจ เพราะเราว่าจะ คนที่สอนจะฉลาดขนาดไหน ฉะนั้นนี่ ครั้งหนึ่งเคยไปฟังเทศองค์ดาไลลามะ ท่านมาเทศที่ออดิทอเรียมที่เมืองอรังกบาต ที่สนามกีฬาเขาอะนะ คนสักประมาณ สามสี่ หมื่นได้มั้ย เยอะมากนะไป องค์ดาไลลามะท่านเทศเป็นภาษาอังกฤษ แปลเป็นไทยว่า ศาสนาพุทธนี่ไม่ใช่ศาสนาที่ดีที่สุด ถ้าเราฟังแค่นี้เราจะรู้สึกว่า ถูกด้อยค่า รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม เป็นพระในพุทธศาสนาแท้ๆไม่ว่าจะเป็นวัชรยานก็ตามทำไมมาพูดอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ท่านบอกว่า ศาสนาน่ะ มันเหมือนกับการทานยาถูกโรค Buddhism is doesn't the best medicine ไม่ใช่ยาที่มันดีที่สุดในโลก แต่ว่ายาอะไรก็ตามที่มันทานถูกโรคอันนั้นคือยาที่ดีที่สุด ในความหมายของท่านก็คือว่า ไม่ว่าศาสนาใดนะ ก็ล้วนแล้วแต่ สอนให้ศาสนิกของตนนั้นนะ ได้มีที่พึ่งทางจิตใจ ได้ เข้าใจความหมายของคำว่าความดี ในบริบทของท้องถิ่นท้องที่นั้นๆนะ อย่างเราไปเมืองหิมะอย่างเงี้ย ฤดูแล้งของเขานี่ไม่ใช่ว่าแล้งเหมือนบ้านเรานะ แล้งของเขานี่ก็คือหิมะตก พื้นที่นี่ไม่มีล็อกเขียวๆอย่างเนี้ย อย่างบ้านเรานี่เอาจอบมาขุดตรงไหนปลูกต้นไม้ตรงไหนก็โตตรงนั้น อุดมสมบูรณ์อย่างนั้นนะ แต่บ้านเขานี่ไปขุดยังไง มีแต่หิมะ ออกไปข้างนอกนี่ก็หนาวจะตายอยู่แล้ว เอาน้ำร้อน สาดขึ้นไปบนอากาศนี่ ลงมาเป็นไอน้ำแข็งเฉยเลย ในความหนาวขนาดนั้น นั่นคือความแห้งแล้ง บางทีหนาวอยู่อย่างเนี้ยติดต่อกัน สองสาม ปีคิดดูเถอะ แล้วฝนนี่มันไม่ใช่ฝนที่ตกมาตรงๆนะ เป็นฝนมาจากด้านข้างเขาอะ ฝนมาจากด้านข้างหมายความว่ามันมีฝนแล้วก็มีลมพายุด้วย คิดภาพพายุไม่ออกก็ลองคิดภาพพายุสองลูก ที่มาเมื่อช่วง ฤดูแล้งที่ผ่านมา มันรุนแรงมากกว่านั้นหลายเท่า นะ พอไปพูดคุยกับ ท่านทั้งสองเหล่านี้ก็รู้สึกว่าเห็น แนวคิดหรือว่าเห็นความเปลี่ยนแปลง ความ พอดีของบุคคลนะ ที่จะมา เวลาที่มันถึงเวลาที่มันมาประพฤติปฏิบัติ ซึ่ง ต่างศาสนาเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเขา กลับว่ามาสนใจเรื่องของ หัวใจ ของพุทธศาสนาด้วยซ้ำไป สนใจเรื่องจิตนะ สอบถามเรื่องจิตส่งอารมณ์เรื่องจิต จิตเป็นอะไรยังไง วิญญาณเป็นยังไงมโนเป็นยังไงนะ เขาสนสนใจเรื่องนี้นะ ปฏิบัติมาหลายรูปแบบ ขยับมือ สิบสี่จังหวะ การดูจิตการวัดคลื่นสมอง เว็บต่างๆนะคลื่นสมอง นี่คือเขาเขาสนใจ ประชาต่างชาติเขาสนใจเนี่ยเขาลงมือปฏิบัติจริงจัง นะ วันนี้เมื่อกลางวันคุยกับโยมอีกท่านหนึ่ง มาสอบถามแล้วก็ เหมือนกับมาจุดประกายนะ เรื่องเกี่ยวกับการ อยากให้จัดคอร์สหรือว่าอยากให้ เผยแผ่ธรรม ให้แก่ชาวต่างชาตินะ ที่จริงก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะนะ พอวันนั้นเข้ามาเยี่ยมที่นี่แล้ว มันเป็นที่ที่สัปปายะนะ ที่เชียงใหม่ก็มีนะ ตามวัดเขาจะมีศูนย์ Meditation Center ให้ชาวต่างชาติมาประพฤติปฏิบัติ แต่ที่พิษโลกเราเนี่ยยังไม่มีเนาะ ที่จริงพระอาจารย์ท่านก็ อยากให้มีนะ คาดหวังแล้วก็ ผลักดัน แต่ว่าเรื่องของ การสื่อสารนี่แหละที่มันเป็นปัญหาอุปสรรค กับคนไทยเรากับชาวต่างชาติ ยิ่งว่าเราไม่ได้ใช้บ่อยเนี่ยมันก็ยิ่งลืมเลือนนะ อันนั้นการพัฒนาบุคลากรเนี่ยบางทีก็ต้อง พัฒนาไปทั้งองค์คาพยพมาแหละ ถึงว่าพยายามให้พวกเราได้เรียนภาษาอังกฤษกัน เพราะว่าภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาของเหมือนกับหน้าต่างของโลก เอาไว้ติดต่อสื่อสาร กับชาวต่างชาติกับ คนต่างชาติอย่างนี้เขาไม่มีโอกาสนะ ไม่มีโอกาสที่จะได้มาเรียนรู้เหมือนเรา แต่คนต่างชาติในเวลาเขาปฏิบัติศึกษาเรียนรู้อะไรเนี่ยเขาจริงจังมากนะ พวกนี้ บางทีเขาเรียนเรียนรู้เยอะกว่าพวกเราอีก อ่านพระไตรปิฎก แบบพืชปฏิบัติเนี่ยเขาไม่มีล็อกมาอยู่คอร์สสามวันสองคืน หนึ่ง คืนสองวันอย่างเงี้ยนะก็อยู่ทีละเจ็ดวันสิบวัน บางทีสิบห้าวันเป็นเดือนเข้าไปอยู่ ตอนที่ไปเรียนที่อินเดียเนี่ยก็เห็น แถวทิเบตแคมป์แถวดารัมสลา เห็นแต่ชาวต่างชาติ ไปเป็น volunteer ไปประพฤติปฏิบัติกัน เขาแสวงหา แต่คนไทยเรานี่เป็น original นะอย่างเถรวาทเนี่ย ก็คือเขาสนใจเรื่อง meditation แต่ปัญหาก็คือพระเถรวาทเราไม่ค่อยเก่งภาษากัน ส่วนน้อย ถ้าเป็นมหายานหรือวชิรยานเขาจะเก่ง เขาไปอยู่กับคนท้องที่ท้องถิ่น นะ ก็เลยได้คุยกันในเรื่องนี้ ที่จริงก็ไม่ได้ทิ้งนะ ก็พยายามฟังพยายามฝึกฝน นะแต่ก็ รอเวลาโอกาส ที่มันพร้อมนะ นั้นพวกเราก็พัฒนาตัวเองนะ อย่างน้อยก็ พูดคุยได้เข้าใจอะไรเงี้ย say hello goodbye ทักทาย thank you อะไรได้ นะ อยากให้ศึกษาเราเรียน สิ่งเหล่านี้ ไม่แน่อาจจะมีฝรั่งมาเข้าคอร์สก็ได้ ทุกอย่างมันไม่แน่นอน แต่ตอนนี้เราฝึกตัวเองไปด้วยนะ ฝึกจิตตัวเองก่อน ฝึกตัวเองให้รอด เราหัดว่ายน้ำนี่แหละ เราว่ายน้ำให้มันเป็นก่อน ก่อนที่เราจะช่วยสอนคนอื่นว่ายน้ำ นั้นการ พูดการสื่อสารนี่ก็สำคัญ มาพูดทุกเช้าทุกเย็นนี่ มัน พูดภาษาที่ มันเป็น พูดมาตั้งแต่เกิดนะ แต่ถ้าพูดภาษาต่างประเทศที่ไม่ใช่ภาษาของ mother tongue เนี่ยมันก็จะ ต้องมีคำ technical term มีคำเฉพาะอะไรมานะ แต่ว่าก็อยู่ที่ใจเราแหละนะอย่างหลวง พ่อชานะถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สักคำนะ ท่านก็สามารถที่จะสอนชาวต่างชาติได้นะ อันนั้นคือใจท่าน ใจท่านเป็นสากล เวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยใจเรามันจะเป็นสากล เพราะว่าวิปัสสนาเนี่ยมันทำให้ใจมันเป็นสากล สากลตรงที่ว่า คน พุทธคนคริสต์อิสลาม แขกฝรั่งมังค่าญี่ปุ่น อังกฤษอเมริกาก็ มีสภาพใจเดียวกันเนี่ย คือสภาพที่มันปรุงแต่งจิตนะความโลภความโกรธความหลง ความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอันเดียวกันนี่แหละ นะ อันนั้นเราพูดถึงเรื่องของสากล พูดถึงเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะ อ่าบางที มันใช้ภาษาใจแทน ในการพูด นะแต่มันก็ต้องมีพื้นฐานนั่นแหละเป็น พื้นฐานเบื้องต้นมีการสื่อสารเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ในการทำความเข้าใจอย่างนี้นะ นั้นพวกเราก็พัฒนาฝึกฝนตัวเอง ฝึกฝนทางด้านภายนอกกายภาพภายนอก เรื่องภาษาเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ฝึกฝนทางด้านภายใน เรื่องการรู้จัก รู้เท่าทันอารมณ์ เวลาที่มีความเครียด ความโกรธความเกลียด ความกังวลความน้อยใจเสียใจความโลภโมโทสันเกิดขึ้น เราก็รู้ให้ทัน นะ ในช่วงวัน เสาร์ที่ผ่านมานั้น โยมอาจารย์ปฏิลักษณ์เนาะก็มาสอนเด็กๆก็มารายงานให้ฟังนะว่า เด็กๆที่มาอยู่วัดนี่ที่มาปฏิบัตินี่ก็รู้สึกเห็นความเปลี่ยนแปลง มากขึ้น นะรู้ทันอารมณ์มากขึ้น บางทีอยากจะไปด่าว่าคนที่มาตกปลาหาปลาเนี่ยก็หยุดมันไว้ได้ใช่ไหม บางทีอยากจะด่าว่าให้เพื่อนอย่างนี้มันก็หยุดไม่ได้ นะแต่บางครั้งก็พูดจนต้องปากเปียกปากแฉะกันทุกวันนั่นแหละนะกว่าจะได้ขนาดนั้นนะ อันนั้นนี่เห็นความเปลี่ยนแปลง เพราะเราอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่าบางทีคนที่เขามอง ลงมาคนที่เขามองอยู่อย่างนี้เขาได้สัมผัสเขาก็ได้เห็น มันอยากคุยกับโยมอิสลามคนนี้แหละ ก็ว่าเขาก็บอกว่าคนที่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรอบข้างหรือว่า ภรรยาเนี่ยก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขา แต่ก่อนนี่เถียงกันแบบ ไม่ยอมกันนะ ทีนี้แต่พอเขาพูดออกมานี่ก็รู้สึกว่า เขาจะรับฟัง ภรรยาจะรับฟัง กรณีคนที่สอง หรืออย่างคนแรก ที่มาจากญี่ปุ่นนี่ก็เหมือนกัน แต่ก่อนทะเลาะเบาะแว้งกับสามี เวลาเมามาก็มา โวยวายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าพอเขาปฏิบัติมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่รู้สึกว่าปัญหาเหล่านี้มันจะ มันจะหายไป อ่า อันนี้คือสิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะ คือมันเป็นธรรมชาตินะว่าถ้าคนที่มีธรรมะในใจเนี่ยมันจะมีพลัง มีออร่ามีพลัง มันเกิดความสงบ คงไม่มีใคร ไป ทะเลาะกับ ตอไม้มั่งเนาะ คงไม่มีใครไปยืนด่าตอไม้ไปยืนว่าตอไม้หรอก นี่ก็เหมือนกัน นะคนที่มีคนที่ปฏิบัติจะเป็นคล้ายๆกับตอไม้แหละ ทำไมถึงเปรียบเทียบว่าตอไม้ก็คือว่าตอไม้นี่มันเอาน้ำมารดเนี่ยมันก็ไม่ขึ้น คือมันตายแล้วอย่างนี้นะใครจะด่าจะว่ามันจะเอาดอกไม้มาให้มัน จะเอา น้ำสกปรกมาสาดมันอย่างเงี้ยมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นนะ มันไม่ได้งอกงามงอกเงยนะมันก็เป็นตอไม้ที่มันตาย รอวันแห้งผุ รอวันเอาไฟเผาหรือว่ารอวันที่มันเสื่อมสลายไปตามกาลแค่นั้นเอง นั้นคนปฏิบัติจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าความรู้จักสงบระงับปากระงับใจตัวเองระงับกายตัวเองได้ มันเลยไม่กล่าวพรุสวาทกล่าวคำหยาบคายกล่าวคำเพ้อเจ้อ กล่าวคำที่มันไร้สาระออกไป คือมันใจมันแทบขาดนะ เวลามันอดใจเนี่ยบางทีมันเห็นสิ่งขวางหูขวางตาหรอก อย่างเห็นถอดรองเท้าไม่เป็นระเบียบอย่างเงี้ยโอ้มันอยากว่า เห็นเราเชื่องช้าเนี่ยในการแต่งตัวไปโรงเรียนจอดรถจักรยานไม่เป็นระเบียบอย่างเงี้ย ใจมันอยากว่านะแต่บางทีก็หุบปากเอาไว้ไม่พูดดีกว่า ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย เอออย่างนั้นมันก็ไม่ก่อวจีกรรมละ ออกไป แต่ว่ามโนกรรมเราก็รับรู้มัน มันทุกข์มันไม่มันไม่พอใจมันขัดหูขัดตาอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ รู้มัน นี่เขาเรียกว่ารู้ทุกข์ แต่ถ้าไปว่าด่าตามมันปุ๊บมันมันก็เป็นทุกข์ไงนี่ แต่ว่าบางเรื่องที่มันเสียหายเราก็ว่ากล่าวตามหน้าที่อะนะ แต่ก็ต้องคอยดูอารมณ์เราด้วยว่า เวลาที่เราบอกสอนลูกเต้า เพื่อนร่วมงานพูดคุยกันสามีภรรยาก็ตามคือเราต้องดูใจตัวเองว่าอย่าให้มันมีอารมณ์ร่วมอย่าให้มีอารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด เวลาที่เราพูดคุยกัน เราพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้วยวุฒิภาวะด้วยความ เป็นปกติก่อน ดูใจของเราให้มันเป็นปกติก่อนแล้วก็ค่อยพูดค่อย จากัน นั่นมันจะเป็นเครื่องรักษาใจทั้งผู้ กระทำและผู้ถูกกระทำด้วย อันนี้แหละคือการนำธรรมะมาใช้ ฉะนั้นแล้วนี่ตามที่ยกตัวอย่างให้ดูนะสองเคสที่ ได้เรียนรู้ที่ผ่านมานี่ ที่จริงพวกเรานะก็ มีชีวิตที่น่าศึกษาเรียนรู้ด้วยกันทั้งนั้นแหละ เคสของเราเราก็เหมือนกันนั่นแหละ ที่ได้ยินได้ฟังเนี่ย เราก็ต่างมีจุดเปลี่ยนของตัวเองนะ นั้นความตื้นลึกหนาบางของคนเรานี่ไม่เท่ากัน บางคนอาจจะทำมามากก็เลยง่าย ในการที่จะหันมาปฏิบัติ บางคนอาจจะทำมาน้อย ก็เลย ยากมาก ในการมาประพฤติปฏิบัติ นะแต่ว่าจะยากจะง่ายนี่วันหนึ่งนี่ เราก็ต้องได้มาศึกษาเรียนรู้ทางนี้แหละ เอกายโนมัคโคนี่แหละเป็นทางสายเอกนะ เป็นทางสายเดียวนี่แหละ งั้นพวกเรามีโอกาสก็เรียนรู้ก่อนนะ เรียนรู้ก่อนแล้วก็จบก่อน นะคนที่เรียนรู้ช้าเขาก็จบช้า สอบไม่ผ่านก็ต้องซ้ำชั้น นะไม่มี เอาไก่แลกออกนะไม่มี เอาเงินจ้างออกวิชานี้ เป็นวิชาที่ต้องสอบให้ผ่าน ก็คือวิชาเรียนรู้กายใจนี่แหละให้มันทะลุปุโปร่ง ให้มันเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง พอมันเข้าใจตัวเองแล้วนี่มันก็ เข้าใจคนอื่น เป็นทุกข์กับคนอื่นน้อยลง เป็นทุกข์กับตัวเองน้อยลง เป็นอย่างนั้นนะ ก็ฝากพวกเราไว้นะ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน